อีแม่บ้าน ไม่ทำอะไรมึงเบาๆหน่อยได้ไหม มึงเห็นไหมว่าคนกำลังนอนอยู่อะ
คุณก็ไปนอนที่อื่นได้ไหมคะ วันนี้จะมีลูกค้าเข้ามาพักบ้านหลังนี้ฉันก็เลยต้องรีบทำความสะอาดให้เสร็จค่ะ
อีแม่บ้าน สรุปนี่บ้านของมึงเหรอ
เปล่าค่ะ
กูจะนอนที่ไหนมันก็เรื่องของกู อย่ายุ่ง
พี่เดียมันหายไปไหนทั้งคืนเลยเนี่ย อย่าบอกนะว่าแอบไปดื่มที่บ้านเช่าอ่ะ นี่แม่บ้าน เห็นสามีของฉันบ้างไหม
เห็นนอนอยู่โต๊ะหน้าบ้านค่ะ เมาหนักมาก
เอาแล้ว ทำความสะอาดบ้านหมดหรือยังตอนบ่ายมีลูกค้าเข้านะ
ยังค่ะ
เอา แล้วทำไมไม่ทำให้เสร็จล่ะ
ก็สามีคุณนอนอยู่โต๊ะหน้าบ้านไม่ยอมให้ฉันทำความสะอาด ฉันเป็นคนที่คุณจ้างมาก็จริงแต่คุณก็ควรจะพูดจากับฉันให้มันดีๆหน่อยนะคะ ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าฉันร้อนรนไปหน่อยอะค่ะ
ฉันรู้ค่ะว่าวันนี้ลูกค้าจะเข้า คุณได้ไปปลุกสามีคุณเถอะค่ะฉันจะได้รีบไปทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ค่ะค่ะเดี๋ยวฉันจะไปตอนนี้เลย
ฉันก็ว่า ทำไมไม่มีแม่บ้านคนไหนอยากมาทำความสะอาดบ้านหลังนี้
พี่เดียตื่น พี่เดีย ตื่นสิพี่
โอ้ยจะเสียงดังทำไมเนี่ยคนจะหลับจะนอน
นี่มันจะบ่ายโมงแล้วนะพี่เดียลูกค้าใหม่ก็จะเข้าละ พี่ไปนอนบ้านหลังนู้นไปแม่บ้านเขารอทำความสะอาดบ้านอยู่เนี่ย
มันจะทำก็ให้มันทำไปสิพี่จะรอต้อนรับลูกค้าใหม่อยู่ตรงเนี้ย
สภาพพี่เมาขนาดเนี้ยเมย์ว่าพี่กลับไปอาบน้ำที่บ้านก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวลูกค้าเขาไม่เห็นเข้าอ่ะเขาจะว่าเอา
เมย์ เมื่อคืนพี่อยู่ดูแลลูกค้าทั้งคืนบริการเป็นอย่างดี เดี๋ยวลูกค้าใหม่มาวันเนี้ยเดี๋ยวพี่ดูแลเองไว้ใจพี่
ไว้จงไว้ใจอะไร บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เรียกแม่บ้านมาทำความสะอาดแค่คนเดียว บ่ายสองก็ทำไม่เสร็จหรอกค่ะ
พี่เดียตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ ลูกค้าโทรมา พี่เดียรีบออกจากบ้านหลังนี้เลยนะ พี่เดีย โอ๊ย สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ฉันมาถึงบ้านเลขที่ 609 แล้วนะคะ
มาถึงแล้ว เออ เดี๋ยวลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ยทำไมลูกค้ามาถึงเร็วจังเลยคะเนี่ย
ก็ไม่เร็วนะคะ นี่ก็ จะบ่ายโมงแล้วนะคะ
จริงด้วยค่ะ ถ้างั้น ลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฉันไปเปิดประตูให้ค่ะ พี่เดียลูกค้ามาถึงแล้วนะพี่
อ๋อ
ยังไงอะ
เมย์ เดี๋ยวเมย์ออกไปเปิดประตูถ่วงเวลาลูกค้าไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่เก็บตรงนี้ก่อน
เมย์บอกพี่อีกครั้งแล้วไม่เคยฟังเลยนะว่าอย่าทำแบบเนี้ย
แล้วจะบ่นทำไมเนี่ย
<laughs> มาถึงกันเร็วจังเลยนะคะ
พอดีว่าวันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนอีกคนค่ะ
อ่า
ฉันเลยรีบมาเตรียมงานเพื่อจะเซอร์ไพรส์เขาค่ะ
ดีจังเลยค่ะ
เอองั้นผมเข้าไปจัดของก่อนนะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ จะเซอร์ไพรส์เพื่อนเนี่ย เค้กค่ะเค้กมีหรือยังคะ มีร้านแนะนำนะคะ เค้กหน้าหมู่บ้านอร่อยมากเลยค่ะราคาถูกด้วยเดี๋ยวฉันพาไปดูนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่แนะนำ พอดีว่าเค้กเพื่อนอีกคนเขาเตรียมไว้แล้วค่ะ
อ่า เครื่องดื่มค่ะเครื่องดื่มเครื่องดื่มมีหรือยังคะแถวนี้มีขายนะคะเดี๋ยวฉันพาไปดูค่ะ
เหมือนเสียงขวดตกเลยนะครับ
อ่า คงเป็นแมวข้างบ้านนะคะ
ฉันว่า เราเข้าไปดูกันหน่อยดีไหมคะเผื่อมีอะไรเสียหาย
อ๋ออ๋อ คุณคะคุณคะ คุณ
เออ พี่ปัญญา
สงสัยเขาคงไม่มีที่ไว้ละมั้ง
อ่า ลูกค้าคนเก่านะคะพอดีเขาชอบที่โปร่งๆกว้างๆก็เลยเอาของออกมากองไว้ตรงนี้ค่ะ อ่า
พี่จัดของเสร็จแล้วนะเมย์เดี๋ยวเรียกลูกค้าเข้ามาได้เลย
นี่มันกองอะไรคะเนี่ย
เออ เออ อ๋อ ผมกำลังจัดมุมแรกของขวัญอยู่ครับเหมือนวันคริสต์มาสไง นี่ไงกล่องของขวัญ
อ่า ใช่ค่ะทางเรากำลังเตรียมไว้ ลูกค้าจะได้มีมุมถ่ายรูปไงคะ
ดีเลยครับ งั้นผมเอาของไปเก็บไว้ที่ห้องก่อนนะครับ
คนที่มาเช่าบ้านไม่ช่วยรักษาความสะอาดเลย ยังไม่เสร็จนะคะ
นี่มันห้องนอนหรือห้องอะไรเนี่ย แล้วทำไม กลิ่นมันเหม็นแบบนี้เนี่ย
อ่า บ้านอยู่ใกล้ทะเลอ่ะ มันก็จะกลิ่นแบบนี้ล่ะค่ะถ้าไม่เปิดหน้าต่างระบายเอาไว้ กลิ่นมันก็จะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ
หลังอื่นไม่เห็นเป็นแบบนี้
คุณคะ บ้านเช่าหลังนี้มีหลายจุดเลยนะคะที่ไม่เหมือนกับในรูปที่คุณโปรโมทไว้
โอ้ยคุณคะในรูปอ่ะมันก็ต้องมีการตกแต่งสีกันบ้างค่ะ
แต่บ้านหลังนี้ มันทั้งสกปรก และยังไม่พร้อมให้เข้าอยู่เลยนะครับ
คุณคะ คุณก็เห็นนี่คะว่าแม่บ้านน่ะกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ เดี๋ยวถ้าแม่บ้านเนี่ยทำความสะอาดบ้านเสร็จ ทุกอย่างก็จะเข้าที่แล้วค่ะ
เออ แต่ตอนที่ฉันจองคุณก็บอกชัดเจนนี่คะว่าพร้อมเข้าอยู่เวลา 13.00 น.แต่นี่มันก็ จะบ่ายสองแล้วนะคะ
คุณแม่บ้านคะ คุณช่วยทำความสะอาดบ้านให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยว่าลูกค้าเขาบ่นแล้ว
คุณคะ บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ แล้วคุณจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดแค่คนเดียว ใครมันจะไปทำทันล่ะคะ
ออน ผมว่าเราไปพักโรงแรมกันดีกว่า
ไม่ได้ค่ะไม่ได้นะคะ คุณจองไว้3 วัน 2 คืน คุณต้องเข้าพักค่ะ ถ้าคุณไม่พัก ฉันไม่คืนเงินให้นะคะ
คุณมองดูสิ สภาพห้องแบบนี้ใครเขาจะนอนได้คะ มันไม่เหมือนกับในรูปที่คุณโปรโมทไว้เลย แถมยังมี กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ ไปค่ะพี่ปัญญา
เออคุณคะเอ่อ คุณคะคุณ
อยู่ว่าแต่ลูกค้าที่จะมาพักเลย ครั้งหน้า ฉันก็จะไม่มาทำความสะอาดที่นี่เหมือนกัน
คุณลูกค้าเอาไปซื้อของแล้วครับ
จะออกไปหาที่นอนที่อื่นค่ะ
คุณลูกค้าคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ เอาแบบนี้ดีไหมคะ ฉันลดราคาให้ 20%เลย โอเคไหมคะ
เมย์ ทำแบบนี้ไม่ได้นะเมย์ จะไปลดราคาให้เขาทำไม
พี่ไม่รู้พี่ไม่ต้องพูด
บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรพร้อมเลยจะให้เราเข้าพักได้ไงล่ะครับ นี่มันกองอะไรครับ แล้วนี่มันซองอะไรกันล่ะครับ
มีแต่ขยะ พอค่ะ พอกันที ฉันจะไปแจ้งความเอาเรื่องพวกคุณ
เออ อยากแจ้งก็ไปแจ้งเลย ลูกค้าอะไรวะเรื่องมากชิบหายคนอื่นเข้ามาพักยังไม่เห็นมีปัญหาเลย หรือว่ามึงอยากมีเรื่อง ได้ มึงอยากมีเรื่องมากใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้ แถวเนี่ยมันถิ่นกู
พวกเราไม่อยากมีเรื่องหรอกครับ
ใครเขาจะอยากมีเรื่องล่ะคะ เรื่องที่เกิดขึ้น มันก็ไม่ใช่ความผิดของพวกฉัน หลักฐานก็เต็มตา หรือว่า คุณจะดูรูปที่คุณโพสต์โปรโมทบ้านหลังนี้
ฉันว่า เราอย่ามีเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวฉันคืนเงินมัดจำให้พวกคุณ อย่าให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะคะ เดี๋ยวข่าวออกไป ทางเราจะเสียภาพพจน์เอา นี่ค่ะ เงิน5,000
ไปเถอะค่ะพี่ปัญญา
ลูกค้าเรื่องมากแบบเนี้ย ไปนอนที่ไหนก็มีปัญหาอย่าไปสนใจเลยเมย์
คุณคะ ช่วยเปิดห้องนอนอีกห้องหนึ่งให้หน่อยค่ะพอดีว่า มันล็อกไว้
ไม่ต้องทำแล้ว ลูกค้าไม่พักแล้วจะทำทำไมล่ะปล่อยไว้แบบนั้นแหละ
ค่ะ ถ้าไม่ทำแล้ว ฉันขอกลับก่อนนะคะ
เชิญครับ ยืนรออะไรล่ะ
ค่าจ้างของฉันล่ะคะ
ลูกค้าก็ไม่พักแล้ว เอาไป200 บาทกันแล้วกัน ช่วยๆกัน
นี่คุณเป็นบ้าเหรอ ตอนแรกเราตกลงกันที่600 บาทแต่ตอนนี้คุณจะให้ฉันแค่200 บาทเนี่ยนะ
200ก็ดีแล้ว พวกผมไม่ได้เลยสักบาท
ได้ พวกคุณจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม ฉันจะประจานพวกคุณสองคน แล้วก็จะบอกแม่บ้านไม่ให้มาทำความสะอาดบ้านหลังนี้อีกนี่ ไอ้พวกใจมาร
วันนี้วันสวยอะไรวะเนี่ย
ฉันเนี่ยสิสวย ที่ต้องมาอยู่กับคนอย่างแกอะ ไป ออกจากบ้านฉันไปเลยนะ ต่อไปเนี่ยเราเลิกกัน
เมย์ เมย์
ลูกรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่ไปหาค่านมให้ ยังไงวันนี้ก็ต้องขายให้หมด สวัสดีค่ะ รับขนมไทยไว้ทานไหมคะ
มีอะไรบ้างจ๊ะคนสวย
มีเปียกปูนใบเตยค่ะ มีตะโก้ แล้วก็
พี่จะรู้ได้ไง ว่ามันอร่อย
อร่อยแน่นอนค่ะ หนูทำเองกับมือเลยนะคะ
ถ้าหนูทำเองกับมือ คงอร่อยน่าดู
ค่ะ
งั้นพี่เอาสองเต้า สองอย่างจ้ะ
สองอย่าง50 บาทค่ะ
ถ้าหนูอยากขาย บอกพี่นะ
หนูมาขายทุกวันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
มองอะไรเยอะแยะ ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งคน ยังกล้าไปมองผู้หญิงคนอื่นอีก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ พี่แค่รู้สึกสงสารเขา
ผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้นี่นะน่าสงสาร ข้ออ้างพี่นี่ น่าสมเพชเนาะ เห็นเขาแต่งตัวเซ็กซี่หน่อยโชว์นมหน่อย ก็มองตาค้างเลย
เชอ ทำไมไปว่าเขาอย่างนั้น
หรือว่าไม่จริง พี่เคยเห็นผู้หญิงขายขนมแต่งตัวแบบนี้ด้วยเหรอ ฉันว่านะ พวกเนี้ยมันไม่ได้ขายขนมหรอก มันมาหาลูกค้าแล้วขายอย่างอื่นมากกว่า
คุณคะ รับขนมไทยหน่อยไหมคะ
ไม่เอาครับ
คุณคะ รับขนมไหมคะ ฉันทำเองกับมือเลยนะคะ
นี่เธอ แต่งตัวแบบนี้ มาขายขนมไทยเหรอ ฉันว่าเธอคิดจะมาอ่อยผู้ชายมากกว่ามั้ง ไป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 ไม่ต้องมาโต๊ะนี้อีกนะ ฉันไม่ซื้อ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เห็นไหม ไม่มีใครเชื่อหรอกว่ามันตั้งใจจะมาขายขนมจริง
เชอ เธอช่วยมองโลกในแง่ดีหน่อยได้ไหม
คุณคะ รับขนมไทยอร่อยๆไหมคะ
แหมแหมแหม เจอผู้ชายหน่อยไม่ได้เลยนะ พูดสปากหวานเชียว ไปขายที่อื่นไป ฉันไม่ซื้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ ผมซื้อเองครับ ตอนนี้เหลือกี่อย่างครับ
ยังเหลืออยู่5อย่างค่ะ
พี่ก๊อฟ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ซื้อ ไม่อยากกิน สกปรก
คุณคะ ฉันทำเองกับมือเลยนะคะ ฉันรับรองว่าสะอาดแน่นอนค่ะ
ฉันหมายถึงแกที่สกปรก
คุณไม่ซื้อ คุณก็ไม่น่าดูถูกฉันนะคะ
ทำไม ใครใช้ให้แกแต่งตัวแบบนี้มาขายขนมล่ะ แกขายขนมไทยนะ ไม่ได้มาขายตัว มีแต่ผู้หญิงขายตัวเท่านั้นแหละ ที่แต่งตัวแบบนี้ หน้าด้าน ไม่มียางอาย
คุณจะมากเกินไปแล้วนะ
นี่คุณเป็นใคร ยุ่งอะไรด้วย
ฉันเป็นเจ้าของร้านนี้เอง
เป็นเจ้าของร้าน ทำไมต้องปล่อยให้ผู้หญิงแบบนี้เข้ามาขายของในร้านด้วย
คุณยังไม่รู้จักเขาเลย จะดูถูกเขาทำไม กล่าวหาคนอื่นแบบเนี้ยมันผิดกฎหมายนะ เขาสามารถฟ้องคุณข้อหาหมิ่นประมาทเขา ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ คุณรู้ตัวไหม
เออ คุณไมค์คะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้ ลูกค้าไร้มารยาทแบบเนี้ย ฉันทนฟังไม่ได้หรอก คิดว่าตัวเองสูงส่งมาจากไหน ถึงได้ดูถูกคนอื่นแบบนี้
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าให้หยุด
ฉันเป็นลูกค้าของร้านนะ ทำไมแกพูดจากับลูกค้าแบบนี้
ฉันก็พูดจากับคุณแบบที่คุณพูดจากับน้องคนนี้ไง คุณไม่มีมารยาทกับคนอื่น ก็อย่าหวังว่าใครจะให้เกียรติคุณ
พอได้แล้วครับ ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ แม่ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวนานขนาดนี้ ไม่ร้องนะคะ ไม่ร้องนะ โอ้โอ
ฉันว่าคุณต้องคิดใหม่แล้วนะ ผู้หญิงแบบเนี้ยไม่สมควรเอามาเป็นเมียหรอก จิตใจต่ำทราม ไร้มารยาท ไม่ให้เกียรติคนอื่น ตัดสินคนอื่นด้วยความคิดของตัวเอง ไม่มีความเป็นผู้ดี ต่อไปถ้ามีลูกจะสอนลูกยังไง
น้อย ด่าแรงนะอีเจ้าของร้าน
หยุดได้แล้ว คุณทำให้ผมอับอายมาก
พี่ก๊อฟพี่จะไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
คุณครับ ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันแค่มาขายของเพื่อหาเงินเลี้ยงดูลูก ฉันไม่สนหรอกค่ะ ว่าคนอื่นจะมองฉันยังไง ฉันขอแค่ให้ลูกของฉัน มีนมกิน มีบ้านอยู่ ไม่ต้องเล่ร่อนไปตามข้างถนน
คุณไม้คะ ฉันต้องขอโทษคุณไม้ด้วยนะคะ ที่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดที่ร้านของคุณ ไม่เป็นไรหรอก ฉันเข้าใจ เธอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากเลยนะ สู้ๆ อีกหน่อยลูกเธอโตขึ้น อะไรๆก็ดีขึ้นเอง
นี่พี่ตามมาหาอีนี่เหรอ
นี่คุณจะหุบปากได้หรือยัง ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ คุณไม่เห็นเหรอว่าเขาอุ้มลูกอยู่ หัดเห็นใจคนอื่นบ้างได้ไหม
คุณคงไม่เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่หรอก คนเป็นแม่ เขายอมทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ลูกตัวเองกินอิ่ม นอนอุ่น ถึงแม้จะต้องลำบากแค่ไหนก็ตาม ที่เขาแต่งตัวแบบนี้ เพราะกลางคืน เขาต้องไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ กลางวันก็ต้องมาทำขนมขาย เขาไม่มีเวลาไปแต่งตัวทำหน้าทำผมทำให้ตัวเองสวยเหมือนคุณหรอกนะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้พวกคุณต้องทะเลาะกัน
คุณไม่ต้องขอโทษหรอกครับ คุณไม่ได้ผิดอะไร แฟนผมต่างหากที่ผิด เชอรี่ ผมว่าคุณกับผม คงอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้อีก ผมว่าเราสองคนเลิกกันเถอะ
ไม่นะพี่
ผมรับนิสัยแบบนี้ไม่ได้ คุณครับ นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของผมนะครับ ถือว่าเป็นคำขอโทษแล้วกันนะครับ
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
เก็บไว้ซื้อนมให้ลูกนะครับ
ขอบคุณค่ะ